เสียงเสียงเสียงเยี่ยมพามพ่ออ่อนบ่วอน เวนวิเศษอ่อนดิเลียกเตโสชัยตัวพานวังชัยมังคลัง ชัยมหามงคล เมื่อนี้ แม่ นะวันนี้วันเย็นที่ทางหาวันเจ้าฟ้า เราแถมคุณวันพมมาปุ่นปองลานวานพรแก้วอาจสีปาการวานวรสารตนองค์อ่านเขื่อนสัว อาจเลี้ยงอยู่ วันนี้ แม่นวันโพธิญาณนอปานเตียนสารกา สาเวยเมืองวันพาบุญเฮืองห่วงของพยาทศรไตยตามธรรมจำนำสาให้พล วันนี้ดีเหลือล้นเหลือปรมาณวันนี้เทมพาเจ้าตนยศกว้างตุ้ม สร้างย้อยงางอนอาสาดอนเดินอากาศนานสุราชโตมองคนชัยตัวพานวังชัยมังคลังชัยมหามงคลแท้ดีหลีเพิ่นจึงได้จะเตรียมของเครื่องคำมีดอกไม้ และเพื่องเทียนกระเจจันแลมยังมังสัมภาภา พาขวัญหอมโอปวนแม่นดอกไม้ป่าที่ไต บุญจากุ นบริขารพบควรโทกสิ่งล้วนจัดหามามีทั้งข่าวอ่านเต็มผ้า มีทั้งปลาหมูหอกมีทุกที่พอมาสาลาพนาทั้งผู้พันและมาเจียมฝ่าวางหีบดาวดามาลาหอมห่วงเฮา จึงให้คำพาเจ้า สู่ขวัญให้พระมณีพระมนาพระมานโนทั้งหลายในวันนี้ที่มารวมความเพียที่พุทธาภิเษกวัดหนองคูณเมื่อนี้ ว่าให้มีแต่ความสุขความจำเนินก็เขียนเคียงห่างหนีไกลมีแต่ความสุขสดใสเปิ่นแผ่วสู่ควรแล้วให้ท่านทั้งหลายจงคอยอยู่สงสาวสารดี มีสีใสยาแด่สาวให้ได้ เป็นเจ้าเป็นใหญ่เก่งกลัวคนทั้งหลายเก่งสามอายบางลามเลือนข้าแก้วเกิดกลางหงทางเลี้ยพลแหลมภายน้อยอายุคอยจากชีวังขอให้มีอายุยืนยาวนานมอน้อยให้ได้
โอ้ยเสียงดีหลาย
หอดหอยลอยเยียเสียปีเงานานฝูงหัวสาธุมานยามาบางเบียดได้ขอให้พาแกนไทย ลงมาตาสองสอนลานยา ลงมาจมพาขวาลานให้ใหญ่สูงลงมาจงขวาลานเจ้าให้ใหญ่กวางว่า สีมือนี้แม่นมือดีสีมือนี้แม่นมือมันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนผายันมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแทนพระจวงพระจันทร์มันให้เจ้ามานะยิ่งกว่าคือเอาเขาหลวงไก่ลานนะมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศสูนตะวันนะมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสสองแจงนะมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระเสากวางยามเดือนสามเดือนสี่มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพญาแถนะพญา ภู อยู่กว่าความนะมือนี่แม่นมือสร้างอาหมอพามว่ามือแข็งวันดีวันดีที่อามุตตาโชตกไปนี่แม่นตกไม่จานะขันไม่นี่แม่นขันไม่แก้วท่านทั้งหลายตกจังแล้วจะไงก่อยคุณขวานะว่า มาอยู่
มาเด้อขวัญเอ้ย
มานะขวัญนะ มานะขวัญนะขวัญจันทร์เสือขวัญจันทร์มานะ
ขวัญเอ๋
ขวัญจันทร์เสือขวัญจันทร์รีบมานะ
ย ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นหาขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบ ขวัญเจ้าไปปลูกหัวเสียงไข่เขียวอ่อนนะก้อยมาสามือนี้วันนี้นะว่ามาอยู่
มาเด้อขวัญเอ้ยอยู่ตรงไหนก็มาเด้อ
ขวัญเอ๋ยนะให้เจ้ามานำทางคนทองให้เจ้ามานำปองคนเที่ยวให้เจ้ามากินข้าวต้มและของหวานนะมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยนะหมอพาเมื่อนะจอย จอย จอยจอยนะขวัญเจ้า ให้เต้ามา
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญพ่อภาพแผ่ภาพไปทางไหนให้มาเด้
ว่า มาอยู่
อ
ขวัญเอ๋ย มาเด้อขวัญพ่อพามแม่พามที่ผู้ขาดจากเบื้องหนึ่งหันกระไดขอให้มาอยู่เหนืออยู่เคียงขวัญแข็ง ให้ เจ้ายางลี ขวัญพายเจ้ามาลีไลลีไลขวัญเบื้องใส่และเบื้องขวาขวัญหัวและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแขนกลางไหลละไม่นั่นแม่นขวัญหูก็มาสามือนี้วันนี้นะว่ามาเยอะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเอ๋ยนะขันเป็นขวัญเจ้ามาหอดแล้วผิวพันเจ้ายาสุได้เหลืองลาให้เจ้าใส่ยิงแก้วแววเหลือมานังทองให้เจ้าใส่ห้องห้อง ง คือทองทางแท่ง คือดังอินแท่งไว้ให้ใสเหลื่อมอยู่บ่เซา ใหญ่เพียงต่อขวัญเจ้าอย่าได้หัก สูงเพียงหลักขวัญเจ้าอย่าได้คน อย่าได้มนเหมือนตอง อย่าได้หมองเหมือนเถ้า อย่าได้เศร้าเก่าเสียสี ให้เจ้ามีอายุ วัณโณ สุขัง พลัง ตราบต่อเฒ่าถึงเฒ่าที่ราคาก็ข้าเทอญ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุเต
เอา สาธุ สาธุ สาธุ